หน่อยศิลปะไทยสุจีวันบาเกีเยวฝ่ายน้องซ้อมมากี่วันประมาณเดือนกว่าซ้อมอยู่ที่กายสุจีวันอยู่ที่แถวบางพีที่เดิมอ่ะเนาะแล้วมีใครไปช่วยเป็นคู่บ้องซ้อมตอนนี้มีเด็กน้องใจมุกกระซีแล้วก็พี่ๆเข้ามาครับพวกในใครเยอะตอนนี้เราอายุยีสูงเท่าไหร่งสิบสาน้ำหนักไม่ปล่อยหน่ห้าสิบสี่โลมวยสุดไปะไรครับวันนี้เลยต้องมาเจอครับงสมผลอ่าต่อยเขาไหมรั้งแรกเนาะศิษย์สายกีต่อยเขายังเขาเมื่อาย าวันนี้เลยต้องมาเอจอพี่จุ่มบอลว่าเกี่ยววางแผนยังไงดีต้องลงมือดีล่าสุดต่อยไว้ที่ต่อยไว้ที่ต่างจังหวัดครับไม่แนจ,จังหวัดจังหวัดไกลอันนั้นช่างต่อยหรือปิดต่อยป่อยต่อย,ปอย,เ,ยเป็นไงบ้างได้คะแนนะปไปคะแนนมาวันนี้เลยกลับมาร่าเนินเหมือนเดิมนะวันนี้ช่างต่อยต่อยเวรร้อยสิบเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำแบบนี้ ามาพอดีพันได้บ่อยแล้วร่างกายตอนนี้ปปนนสมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาแจ็คเกิดที่อเ,เอาชัยชนะนะนคุมมาก,กี่กิโลสี่โลต่อยมวยไทยมาหลักห้าสิบหกสิบกนจังหวัดโรเบีะฝากช่วยชวยแฟนคลับหน่อยฝากพี่น้องช่วยเียช่วยให้มาวันน,นี้เต็มที่นะโชคดีครับโอเค